Toyota Revo นะครับ Prerunner 4 ประตู 4 wheel diff lock เกียร์ออโต้นะเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้คือ 2.8 4 wheel diff lock ปี 2021 นะครับ ไปซื้อมาเองไปรับมาเอง รถโคตรสวยขับโคตรดี ภายใน minor change ใหม่หมดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีล็อกความเร็วเลขไมล์คันนี้ 104,000 104,389 กิโล นะครับ เป็นตัว 4 wheel diff lock นะครับ ปี 2021 นะครับ เพิ่งได้มาใหม่เลย เพิ่งได้มาใหม่เลย ผมการันตีโครงสร้างเลยคันนี้โคตรสวย โคตรสวยและราคาโคตรถูก ผมซื้อมา 750,000 ผมขายคันนี้ 759,000 บาท โอ้โห 759 ซื้อมา 750,000บ้าไปแล้ว นะครับนะ4ประตูออโต้ 4 wheel diff lock สวยๆ แบบนี้นะครับนะเดี๋ยวไปชมรายละเอียด detail พร้อมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับพี่ๆครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Revo Toyota Revo นะครับ คันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็นตัว 2.8 High 2.8 High 4 คูณ 4 4 wheel diff lock เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2021 ปี 2021 รถเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลขไมล์104,000 104,000 รถคันนี้ได้สีดำสวยๆเลย รถสีดำสวยๆเลย นะครับ รถเข้ามาใหม่นะ ผมบอกเลยว่าไม่มีเก็บงานแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ แล้วคันนี้ minor change ใหม่หมดละ minor change ใหม่หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าเรื่องจะเป็นระบบไฟหน้านะที่เป็นโปรเจคเตอร์พร้อม daytime running light นะครับ วันนี้เปลี่ยน location นะครับ ผมอยู่ที่สาขา 2 ที่ผมเคยแจ้งว่ากำลังจะเปิดนะครับ แล้วก็เปิดแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิว Toyota Revo 4 ประตู Prerunner นะครับ เกียร์ออโต้ 2.8 4 wheel diff lock ให้พี่ๆได้ดูกัน นะครับ รถสวยจัดเลย รถสวยจัดเลย รถเพิ่งเข้ามาผมไปขับมาเมื่อวานนะ ผมบอกเลยว่า ดีมากๆ ดีมากๆนะครับ ดีมากๆนะครับ ขับดีขับสนุกดูกันชนหน้าชิดเลย นะล้อแม็กเป็น two-tone นะครับโลโก้ 2.8 อยู่ครบนะครับ เป็น 4 ประตูนะครับ Prerunner กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกมาให้ มีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกมาให้นะครับภายในผมบอกเลยว่ากริบเลย กริบเลยเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บาน นะครับ คือมันเป็นเขาเรียกว่าลูกผสมแล้วกัน ลูกผสมแล้วกัน คันนี้เลขไมล์104,000นะครับ แต่ว่าเพิ่มตัว parking sensor เข้ามา parking sensor เข้ามาปุ่ม push start ไฟหน้าออโต้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีล็อกความเร็วมาให้ นะครับ เลขไมล์104,000นะครับ389กิโล นะครับ หน้าจอเป็นตัวทัชสกรีนตัวใหม่นะ เป็นหน้าจอตัวใหม่ ระบบแอร์เป็นออโต้ นะครับ แล้วก็ มีช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็มี diff lock มี diff lock มาให้นะ ปุ่ม diff lock ที่เป็นรูปล้อรถนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ เกียร์อัตโนมัตินะมีโหมดการขับขี่ก็คือ Eco Mode และ Power Mode นะครับ ถือว่าสวยมากๆเลยนะ คันนี้ได้ 4 ประตูนะครับ Auto 4 Wheel นะ เมื่อวานผมลงขายไปนะ มีแต่คนแบบขอตัดได้ไหมขอตัดได้ไหม ผมจะบอกความจริงคือผมซื้อคันนี้มาในราคา 759,000 บาท ผมซื้อมาในราคา 759,000 บาทนะครับ ราคาเสนอขายผมขายแค่ 759,000 บาท 759,000 บาทนะครับ ได้ Toyota Revo นะรถสวยๆนะ 4 ประตู Prerunner นะครับ 4 wheel diff lock ไปใช้ 4 wheel diff lock ไปใช้นะ ไฟท้ายเป็น LED แล้ว แล้วคันนี้ฝากเซ็นเซอร์มาให้นะ 4 จุด 2 3 4 กล้องถอยหลังมีมาให้ครบ กล้องถอยหลังมีมาให้ครบ อันนี้คือสาขา 2 ของเรานะครับ ติดถนนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิมแล้วผมบอกเลยว่าผมประจำอยู่สาขานี้นะครับ ใครอยากดูรถทดลองขับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0626407776 นะครับ รถสวยๆ บางๆ แบบนี้รอท่านอยู่ 4 ประตู 4 wheel diff lock โอ้โห หามาได้ไง หามาได้ไงซื้อมา 750,000 ขาย 759,000 โอ้โห นะ ยอมใจ ยอมใจเจ้าของเลยนะ แล้วผมไปซื้อมาเองแล้วผมขับกลับมาเองนะคันนี้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าราคาอยู่แบบ800,000กว่าอะไรอย่างงี้ไม่เลย 759,000 บาทครับ มีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะเบาะนงเบาะหนังมีมาให้ มีบาร์บนบาร์ล่างให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับไม่มีผิดหวัง คันนี้นะครับไม่มีผิดหวังนะครับกับ Toyota Revo นะครับ Prerunner นะครับ 4 ประตู 4 wheel diff lock เกียร์ออโต้ 2.8 นะครับ ค่าตัว 759,000 บาท รถปี 2021 รถปี 2021 นะครับ รถสวยจัดๆเลย รถสวยจัดๆเลยคันนี้นะ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ Revo หล่อๆ แบบนี้ไปใช้งานนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 ครับ